สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับแฟนเพจพิชิตใจลูกวัยรุ่นนะครับวันนี้พบกันวันพฤหัสนะครับตอนประมาณ 11 โมงกว่าๆนะฮะ เดี๋ยวผม เชื่อได้เลยว่านะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ วิกฤตการณ์โควิดก็ว่าเครียดแล้วนะครับ แถมการเลี้ยงลูกวัยรุ่นก็ยังมีเรื่องหลายเรื่องนะครับช่วงนี้ที่ชวนให้เครียดแล้วก็คิดมากอีกนะครับ ช่วงนี้มันไม่ใช่เรื่องเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ช่วงปกติเลยนะครับเป็นช่วงพิเศษนะเป็นช่วงไม่ว่าจะเป็นช่วงของ ไวรัสนะครับที่ทำให้มันไม่ได้ปกติหรือแม้กระทั่งกับช่วงของการเลี้ยงลูกวัยรุ่นของเราเนี่ยเนาะก็ไม่ใช่ช่วงปกติด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ใช่ช่วงไวรัสเนี่ย ลูกเราก็คงไม่ได้อยู่บ้าน แบบนี้เราเองก็คงอาจจะไม่ได้ work from home ถี่หรือนานซะแบบนี้นะครับเราเองคงไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะนะครับ ตัวลูกเราเองนะครับก็ป่านนี้คงไปเที่ยวไหนตอนไหนนะไปสยามอะไรกันหมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาแบ่งปันกันว่ามันจะมีวิธีการไหนบ้างนะครับที่จะช่วยบรรเทาแล้วก็ผ่อนคลายหรือจัดการกับความเครียดบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในตัวเรานะครับผมขออนุญาตดูจากในตัวแท็บเล็ตด้วยนะครับเผื่อว่า ทุกคนได้ยินเสียงแล้วก็เห็นภาพชัดเจนแล้วหรือเปล่าใครที่เข้ามานะครับ ดูไลฟ์สดอยู่นะครับก็ สามารถทักทายกันนะครับแล้วก็ พิมพ์ตอบกลับมาได้นะครับในระหว่างที่ทุกคนดูเนี่ยเวลาดูไลฟ์สดเนี่ยทุกคนสามารถพิมพ์โต้ตอบกับผมได้เลยนะครับแล้วมันก็จะทำให้ผมเห็นข้อความของทุกคนนะครับ เราจะได้พูดคุยกันได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ ทุกคนได้ยินเสียงแล้วก็เห็นภาพชัดเจนไหมครับผมสามารถพิมพ์บอกผมได้สวัสดีแม่จุ๋มสวัสดีแม่พินพินสวัสดีแม่จงทำดีสวัสดีแม่สมรักนะครับอ๋อแม่จุ๋มบอกว่า ชัดเจนค่ะขอบพระคุณครับคุณแม่นะครับ วันนี้มาในชุดสบายๆนะครับจริงๆวันนี้ผมอยากจะบอกว่าไม่ได้กะจะตั้งใจมาไลฟ์ Facebook ในช่วงนี้นะครับวันนี้กะจะเว้นว่างนะฮะอาจจะไม่ได้ไลฟ์ Facebook นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมจะต้องมี ไปไลฟ์เฟซในกลุ่มปิดนะครับในกลุ่มลับกลุ่มเรื่องของเลี้ยงลูกให้มีเป้าหมายกับ กลุ่มวิชาความสุขสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับก็เลยอาจจะแบบวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับการไลฟ์นะครับแต่อยู่ๆก็ รู้สึกว่าน่าจะเอาเวลาที่ว่างช่วงนี้มาแบ่งปันให้กับทุกๆครอบครัวนะเพราะว่าเห็นตอนนี้ทุกครอบครัวเนี่ยก็ มีภาวะความเครียดนะครับความกังวลแล้วก็ มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติอะโควิดเราก็ว่าเครียดแล้วนะเลี้ยงลูกวัยรุ่นช่วงนี้ก็ยิ่งเครียดมากกว่าอีกมีใครเป็นไหมโควิดก็เครียดแล้วเลี้ยงลูกวัยรุ่นก็เครียดอีกนะครับดังนั้นถ้าใครเป็นแบบนี้สามารถพิมพ์บอกกันหน่อยว่าเป็นเหมือนกันค่ะนะครับพิมพ์บอกกันได้นะครับ อย่างแรกผมมี2วิธีนะครับวันนี้ผมมี2วิธีที่จะมาบอกกันว่า โควิดก็เครียดแล้ว เลี้ยงลูกก็เครียดกว่าเราจะทำยังไงดี วิธีที่1นะครับวิธีที่1ฟังดีๆผมจดเอาไว้เพิ่งได้ข้อคิดตะกี้นี้เองนะครับเพิ่งได้ข้อคิดตะกี้นี้เองนั่นก็คือ คุณแม่ถ้าตอนนี้โควิดก็เครียดเลี้ยงลูกก็เครียดสิ่งที่คุณควรทำอย่างมากเลยที่สุดนั่นก็คือ เคลื่อนไหวเยอะๆครับ เคลื่อนไหวเยอะๆวันนี้เนี่ยที่ผมตอนแรกจะไม่ไลฟ์ Facebook ในกลุ่มในเพจของเราเนี่ย ก็เพราะว่าตอนแรกผมรู้สึกเครียดมากเลยผมไม่ใช่รู้สึกเครียดผมอึนๆน่ะอาจจะเป็นเพราะเมื่อคืนนอนดึกมากนะครับแล้วก็ รู้สึกแบบ ไม่ค่อยมีอารมณ์ที่อยากจะทำงานสักเท่าไหร่วันนี้นี่ ไม่ค่อยมีอารมณ์ พูดคุยกับใคร ดีมากที่วันนี้ไม่มีโค้ชส่วนตัวเพราะถ้าวันนี้มีโค้ชส่วนตัวเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดี แต่วันนี้มันแบบโอ้ยมันเกิดอารมณ์ความรู้สึกแบบเมื่อกินข้าวตอนเช้านะกินข้าวตอนเช้าเสร็จก็บอกภรรยาว่าวันนี้แบบ ไม่ค่อยมีอารมณ์ทำงานเลยจริงๆผมไม่ได้ใส่ชุดนี้นะผมใส่ชุด ดูคือใส่ชุดพร้อมไลฟ์ Facebook มากอ่ะเป็น ชุดพร้อมทำงานนะฮะแต่แบบใส่ไปใส่มาแล้วนั่งทำงานมันก็ไม่มีอารมณ์มันอึนๆมันรู้สึกแบบ อึมครึมนะแล้วผมอยากจะบอกว่าวันนี้บรรยากาศที่ตัวเมืองเชียงรายที่ผมอยู่เนี่ยคือดูเหมือนฝนจะตกมากๆเลยนะครับผมก็ภาวนาให้ฝนมันตกอยู่นะฮะซึ่งถ้ามันตกนี่มันจะได้ชุ่มชื้น มันก็อารมณ์เนี่ยมันอึมครึมเหมือนสภาพอากาศมากนะครับผมไม่รู้ว่าคุณแม่เคยเป็นไหมที่แบบอารมณ์เราเนี่ยอึมครึมเหมือนกับสภาพอากาศที่เป็นอยู่เลยอากาศร้อนเราก็รู้สึกอารมณ์เราร้อน ฝนจะอึมครึม เมฆเยอะมากเลยมันแบบโอ้โหมันมืดมากเราก็รู้สึกอึมครึมหรือคุณแม่เคยเป็นไหม งานก็ไม่ค่อยอยากทำเลี้ยงลูกก็ไม่ค่อยอยากเลี้ยงหรือมันเครียดอ่ะมันรู้สึกอึนๆยังไงก็ไม่รู้ คือตอนแรกอ่ะผมเป็น แล้วคุณแม่รู้ไหมว่าสิ่งที่ทำให้ผมหายคืออะไร ผมเคลื่อนไหว ฟังดีๆครับผมเคลื่อนไหว ผมเลยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำจริงๆไม่ได้ปวดท้องห้องน้ำไม่ได้อะไรเลยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเพื่อหวังว่าจะเดิน ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเดินมาเล่นน้ำพุ ที่บ้านผมมีน้ำพุผมก็เดินมาเอามือไปจุ่มน้ำพุมาดูปลาเดินมาดูต้นไม้เดินมาดูแปลงผักที่ปลูกเดินมาจับดอกไม้เดินวนอยู่รอบบ้านเนี่ยคุณแม่รู้ไหม การเคลื่อนไหว มันทำให้เรา อารมณ์ดีขึ้นด้วยนะ การเคลื่อนไหวมากขึ้นมันทำให้เราอารมณ์ดีมากขึ้นด้วยนะดังนั้นใครที่รู้สึกว่าโอ้โหโควิดก็เครียดแล้วนะ เลี้ยงลูกวัยรุ่นช่วงนี้ก็เครียดบรรยากาศก็อึมครึม ใครอยู่ภาคเหนือเนี่ยช่วงนี้จะฝุ่นเยอะนะครับแล้วก็ใครอยู่กรุงเทพนี่ก็จะรู้สึกว่า มันไม่มีชีวิตชีวาเหมือนแต่ก่อนคุณรู้สึกไหมมันจะเงียบนะครับมันจะเงียบ คราวเนี้ย <laughs> บรรยากาศมันก็แม่จุ๋มบอกว่าบรรยากาศก็อึมครึมเหมือนกันเนี่ย ผมแนะนำสิ่งแรกที่คุณควรทำคืออะไรรู้ป่ะเคลื่อนไหวเยอะๆครับ รู้สึกอึนเมื่อไหร่ให้ลุกขึ้นเดิน รู้สึกมึนเมื่อไหร่ให้รู้สึกเคลื่อนไหวให้ขึ้นมาเคลื่อนไหว รู้สึกเบื่อเครียดเซ็งเมื่อไหร่ให้ลุกขึ้นมาเดินให้ลุกเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวให้ดีที่สุดเคลื่อนไหวให้บ่อยที่สุดนะครับ มันจะช่วยคุณได้มากๆเลยและที่ผมตัดสินใจไลฟ์เนี่ยคุณรู้ไหมก็เพราะการที่ผมเคลื่อนไหวนี่แหละเฮ้ยพอเราเคลื่อนไหวว่ามันเริ่มรู้สึก ไอ้ความอึมครึมมันหาย ไอ้ความอึนความมึนหรือความเครียดสะสมที่ตัวผมเองอาจจะไม่รู้ตัวเนี่ยว่า มันเครียดเรื่องอะไร มันก็ค่อยๆทยอยหายไป หายไป ซึ่งมันดีมากๆมันดีมากๆนะครับเคลื่อนไหวเยอะๆแน่นอนช่วงนี้ หลายคนอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็กลางวันแบบนี้ก็คง น้อยคนมากเนาะที่จะแบบเครียดปุ๊บลุกขึ้นมากระโดดออกกำลังกายเลยอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นการเคลื่อนไหวที่ดีที่สุดคือการเดิน เดินไปห้องน้ำเดินไปตู้เย็นจิบน้ำเย็นๆเดินไปหาผลไม้ปอกผลไม้ทานแต่อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวอ้วนนะครับเดินไปดูต้นไม้ถ้าบ้านใครมีต้นไม้ปลูกต้นไม้เคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวอย่างไร้ ทิศทางอย่างไร้ทิศทางฟังดีๆการเคลื่อนไหวอย่างไร้ทิศทางหมายถึงคุณไม่ได้คาดหวังว่าคุณเดินไปเพื่ออะไร อันนี้สำคัญมากผมเคยแต่ก่อนผมเคยเป็นพวก ตระกูลหมีอ่ะในสัตว์สี่ทิศหนูหมีกระทิงอินทรีผมเป็นพวกตระกูลหมีแต่ก่อนอ่ะเดินเวลาจะทำผมเป็นพวกกระทิงพูดผิด คือเดินไปเนี่ยต้องมีทิศทาง ต้องมีเป้าหมายว่าจะเดินไปทำอะไรเช่นจะเดินไปเลี้ยงปลาใช่ไหมก็ต้องเดินก็ต้องมีเป้าหมายชัดเจนว่าเดินไปให้อาหารปลาอันนี้มันจริงจังเกินมันมีทิศทางมากเกินไป ถ้าคุณเครียดอย่าไปมีเป้าหมายฟังดีๆนะถ้าคุณเครียดอย่าไปมีเป้าหมายอย่ามีทิศทาง จงไร้ทิศทางครับไร้กระบวนท่าเคลื่อนไหว เยอะๆ เคลื่อนไหวเยอะๆนะครับอันนี้เรื่องจริงทำได้ดีมากๆนะครับอันนี้ก็แนะนำคุณพ่อคุณแม่ทุกๆครอบครัวเลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่แน่นอนว่าบรรยากาศด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะมันทำให้เราแบบ นะ มาผมอ่านคอมเมนต์หน่อยดีกว่า แม่ชิตยาสวัสดีครับแม่น้องเหมยลี่เนาะพ่อโชสวัสดีครับ แม่เปิ้ลสวัสดีครับผมโม่ตะกี้มีแม่จงทำดีช่วยสรุปให้การเคลื่อนไหวมากขึ้นทำให้อารมณ์ดีขึ้นยอดเยี่ยมขอบคุณนะครับคุณแม่ แม่พาบอกว่าแม่เคลื่อนไหวทั้งวัน ค่ะดูต้นไม้รดน้ำต้นไม้ทำอาหาร แต่พอมองไปที่ลูกลูกนั่งเล่นแต่เกมหน้าคอมแม่เห็นแล้วรู้สึกแย่ๆนะครับ แปลว่าทุกครั้งที่แม่เคลื่อนไหวลึกๆในใจแม่คาดหวังให้คนอื่นเคลื่อนไหวด้วย เวลาที่เราเคลื่อนไหวเนี่ย มันดีมากนะมันทำให้เราเนี่ย ผมอันนี้ดีกว่า ผมยังจะบอกว่ามันมี2เหตุผลเหตุผลแรกก็คือการที่เราเคลื่อนไหวแล้วเรารู้สึกหงุดหงิดคนอื่นที่นั่งแต่เกมเล่นแต่คอมอยู่กับที่ไม่ได้ทำอะไรเลยวันๆเนี่ยเป็นเพราะลึกๆเราคาดหวังให้เขาทำแบบเราเราคาดหวังให้เขา activity เราคาดหวังให้เขา ไม่ได้จมอยู่กับสิ่งนั้นๆเหมือนที่เราทำอยู่เราคาดหวังให้เขามีอะไรทำเราคาดหวังให้เขามีสาระ เป็นเพราะลึกๆเราคาดหวังอยากจะให้คนอื่นเป็นเหมือนเราทำเหมือนเรา ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวขัดขวางที่ทำให้เวลาที่เราเคลื่อนไหวหรือเวลาที่เราเดินเวลาที่เราไปรดน้ำต้นไม้เราไปทำอาหาร การทำอาหารนี่เราทำเพราะหน้าที่นะ แต่การรดต้นไม้เนี่ยคุณต้องถามตัวเองด้วยว่า คุณทำเพราะหน้าที่หรือคุณทำเพราะอยากทำถ้าคุณทำเพราะอยากทำเนี่ยคุณจะไม่คาดหวังให้คนอื่นอยากทำเหมือนคุณแต่ถ้าคุณทำเพราะหน้าที่คุณคาดหวังคนอื่นให้ทำตามหน้าที่ของเขาเช่นกัน ฟังดีๆนะถ้าคุณทำเพราะความอยากทำคุณจะไม่คาดหวังให้คนอื่นต้องทำเหมือนคุณ แต่ถ้าคุณทำเพราะหน้าที่มันคือความรับผิดชอบคุณจะรู้สึกว่าอยากให้คนอื่นรับผิดชอบในหน้าที่ของเขาด้วยเช่นกันนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่คือกฎสัจธรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้มนุษย์มีความทุกข์นะครับเพราะเรา ตีกรอบเพราะเรามีทิศทาง หลายเรื่องคนมีกรอบคนมีทิศทางแต่ในสถานการณ์แบบนี้ คุณเอ๋ยแค่การไม่ต้องออกนอกบ้านเอ๋ยแค่การห้ามทำอะไรต่างๆมากมายเพื่อที่จะควบคุมเชื้อหรืออะไรเนี่ยมันคือ new normal มันคือกฎเกณฑ์ใหม่มันคือสถานการณ์ปกติแบบใหม่มันไม่ใช่แบบเดิม ถ้าคุณยังมีทิศทางคุณยังมีกรอบคุณยังมีความคาดหวังคุณยังมีสิ่งที่คุณรู้สึกอยากจะให้ใครทำได้ดั่งใจ สิ่งนั้นจะยิ่งทำให้คุณเป็นทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฟังแล้วหายเครียดโอ้ขอบพระคุณมากครับคุณแม่ ฟังแล้วหายเครียดเลยขอบคุณครับ คุณแม่แม่ป๊อแน่เลยแม่ป๊อนะ น้องต้นเตย สรุปมาให้ว่าไร้ทิศทางก็ไม่มีกรอบดีค่ะใช่ครับไร้ทิศทางก็ไม่มีกรอบคือ ที่ผมมาไลฟ์กับทุกคนได้วันนี้เพราะผมไร้ทิศทางนะเพราะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในตอนต้นไลฟ์คือผมกะไม่ได้ไลฟ์วันนี้ผมอึนผมรู้สึกเครียดสะสมอะรู้สึกแบบเอ้ย มันเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าวันนี้ไม่อยากทำอะไรเลยนะครับ <laughs> พอผมเคลื่อนไหวเท่านั้นแหละและเคลื่อนไหวแบบไร้ทิศทางด้วยนะ เอามือไปจุ่มน้ำพุเล่น ไปแหย่ปลาเล่นไม่ได้คาดหวังนะว่าจะทำอะไรกับปลาไม่นะมันไปจุ่มเล่นเดินมาดูต้นไม้ไม่ได้คาดหวังว่ามาดูต้นไม้แล้วจะต้องเห็นดอกมันแล้วจะต้องถอนหญ้าหรือจะต้องรดน้ำต้นไม้ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะทำอะไร ไร้ทิศทางนะครับพอไร้ทิศทางมันไร้กรอบพอไร้กรอบเนี่ยมันทำให้ความสุขมันขยายมากใหญ่ขึ้นนะครับอ่ะนี่คือข้อที่1นะครับข้อที่1นะโอเค เดี๋ยวไปข้อที่2กันก่อนไปข้อที่2มีคุณแม่คนนึงอ่าน ถามเข้ามาเดี๋ยวผมอ่านคำถามก่อนนะครับ ลูกนอนกลางวันทั้งวันไม่ลุกมาทานข้าวเย็นถึงจะทานข้าวมื้อแรกกลางคืนใช้โทรศัพท์ทั้งคืนห่วงสุขภาพเขาค่ะ ทำไมต้องมีข้าวให้เขากินตลอดเวลาขนาดนั้นล่ะแม่ คือผมว่าคุณแม่ก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บข้าวเย็นไว้ให้เขา คุณแม่เผลอๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณแม่ฝึกลูกได้ดีมากในช่วงโควิดนี้นั่นก็คือ ลูกคุณแม่จะต้องไม่ได้สะดวกสบายจนเกินไป ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าลูกคุณแม่วันๆไม่มีหน้าที่ทำอะไรเลย งานบ้านเขาก็ไม่ต้องทำเสื้อผ้าเขาก็ไม่ได้ซักถูกไหมเสื้อผ้าเขาเองเขาก็ไม่ต้องซัก ถูกไหม คุณทำให้เขาหมดเลยพอคุณทำให้เขาหมดเลยแล้วคุณจะคาดหวังอะไรว่าวันหนึ่ง เขาจะทำอ่ะในเมื่อวันนี้ มันเป็นวิกฤตการณ์โควิดทุกคนต้องอยู่บ้านขอโทษคุณแม่แล้วแบบ ยังไงอะ แต่ลูกไม่มีหน้าที่อะไรเลยเพราะมีหน้าที่อย่างเดียวแค่เรียนซึ่งตอนนี้การเรียนมัน drop อยู่มันหยุดอยู่มันอยู่กับที่ยกเว้นเรียนพิเศษอะซึ่งเรียนพิเศษเรียนออนไลน์เด็ก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วฟังดีๆเด็ก90 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ตั้งใจเรียนพิเศษอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือเรียนจริงจังอะนะ ดังนั้นสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ก็คือคุณทำให้เขาสบายมากไป คุณทำให้เขารู้สึกอย่างกับเป็นราชา นอนดึกตื่นสายได้เป็นเรื่องปกตินะช่วงนี้แต่ตื่นมาแล้วเขาไม่มีอะไรทำเลย มันก็เบื่อนะแม่เนาะ ดังนั้นอย่างแรกถ้าผมเป็นแม่ผมจะไม่นั่งทำกับข้าวให้เหลือไว้ตอนเย็นให้กินอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่งั้นแม่งราชามากเลยนะคุณแม่ผมบอกเลยราชามากนะตื่นตอนเย็นปุ๊บมาถึงกินข้าวข้าวก็มีเตรียมไว้ให้อยู่แล้วในตู้เย็นหรือในตู้กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นี่แม่เลี้ยงลูกแบบเทวดาแล้วเนี่ยอันนี้เรียก spoil อันนี้เรียก spoil นะครับ แล้วก็ดูเลยตื่นมา เสื้อผ้าก็ไม่ต้องซักถูกไหมผมเดาถูกเลยผมมั่นใจเสื้อผ้าเขาไม่ต้องซัก รองเท้าเขาไม่ต้องจัดการ กางเกงในเขาไม่ต้องทำคืออะไรครับคืองานส่วนตัวของเขาเขาแทบไม่ต้องทำเลยนะครับนะ ฟังแล้วคิดได้เลยว่าทำเพื่อหน้าที่หรือเพื่ออยากทำกลับมานั่งไต่ตองได้ดีขอบพระคุณแม่พึ่งนะครับขอบพระคุณครับ ไปเทคนิคที่2กันเทคนิคแรกไปแล้วนะ เคลื่อนไหวบ่อยๆนะครับในสถานการณ์ที่คุณเครียดทั้งโควิดแล้วก็เครียดทั้งลูก ผมค้นโอ้โหแล้วแม่งก็ตรงกับงานวิจัยด้วยนะคุณแม่มันตรงกับงานวิจัยทางจิตวิทยาที่เขาค้นพบว่าความเครียดเนี่ยเวลาที่ได้รับการเคลื่อนไหวบ่อยๆเข้าเนี่ยสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าสารเอนโดรฟินนะฮะเป็นสารแห่งความสุข นึกไม่ออกให้นึกถึงคำว่าฟินภาษาวัยรุ่นที่วัยรุ่นชอบพูดกันว่าฟินจังเลยฟินจังเลยมันมาจากคำว่าเอนโดรฟินนั่นแหละ เอนโดรฟินคือสารแห่งความสุข มันเป็นสารที่หลั่งเวลาที่คุณเคลื่อนไหวดังนั้นถ้าใครที่ทำงานออฟฟิศอยู่ตอนนี้หรือ work from home นั่งบ่อยๆเริ่มแบบมีออฟฟิศซินโดรมหรือแบบไม่ค่อยได้เคลื่อนย้ายเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนนะครับลองเคลื่อนย้ายบ่อยๆนะครับหรือบางทีคุณยืนทำงานก็ได้ผมเคยนะยืนเขียนหนังสือ ยืนพิมพ์ มันช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับอย่างที่สองเป็นเทคนิคที่ดีมากจึงทำให้มันเกิดไลฟ์วันนี้นั่นก็คือคุณสังเกตดีดีวันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์ในห้องถูกปะ ถ้าผมเดินเฉยๆนะเอาง่ายๆเลยถ้าวันนี้ ตะกี้ผมออกมาเคลื่อนไหวบ่อยๆแล้วแบบเคลื่อนไหวแบบไร้ทิศทางเลยนะผมเริ่มรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นอยากทำงาน หายเครียดละ แต่ผมกลับเข้าไปในห้องทำงาน แล้วไปเปิด มือถือนั่งไลฟ์ Facebook คุณรู้ไหมผมจะเหี่ยวมากแล้วผมจะรู้สึกแบบโอ๊ยเมื่อไหร่จะจบสักทีว่า5นาทีจบสักทีเถิดอยากไลฟ์จบเร็วๆแล้ว มันจะเป็นแบบนี้เลย แต่สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่คือกฎข้อที่2เลยนอกจากเคลื่อนไหวบ่อยๆในข้อแรกแล้วข้อที่2คือเปลี่ยนบรรยากาศด้วย เปลี่ยนบรรยากาศการทำงานเปลี่ยนบรรยากาศ ในการใช้ชีวิตนะครับถ้าที่บ้านของคุณมีมุมใดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณยังไม่ค่อยได้ไปนั่งไม่ค่อยได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับตรงนั้นนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมันนะครับไปใช้ชีวิตกับมันไปนั่งมุมใหม่ๆไปอยู่มุมใหม่ๆไปเดินอยู่แถวนั้นบ่อยๆไปซึมซับมุมนั้นหามุมที่คุณไม่เคยได้ใช้ชีวิตอยู่กับมันเปลี่ยนบรรยากาศนะครับอันนี้โชคดีที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปกติผมก็ไม่ได้มานั่งทำงาน ในสวน ที่บ้านผมอยู่แล้วเพราะว่า แดดร้อน <laughs> แดดร้อนมาก นะครับแล้วก็มันเป็นหน้าร้อนมันร้อนสุดๆเลยมันร้อนแบบ ร้อนจริงๆนะก็เลยไม่ได้มานั่งก็เลยนั่งอยู่ในห้องแอร์แต่วันเนี้ยโชคดีบรรยากาศมันอึมครึมมากแม้กระทั่งกับไลฟ์ผมตอนเนี้ยคุณลองนึกภาพดิแสงยังไม่ค่อยมีเลยเพราะอะไรพระอาทิตย์มองไม่เห็นนะฮะมันมืดมาก มันก็เลยเป็นโอกาสดีที่เรามาเปลี่ยนมุมนั่งทำงานผมก็มานั่งเขียนหนังสือนั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงเนี้ย คือเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศสิ่งสำคัญคือเปลี่ยนการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวบ่อยๆและ2เปลี่ยนบรรยากาศ นี่คือ2อย่างครับที่ผมแนะนำให้ทุกๆคนทำนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะ คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะที่มีลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่นเพราะว่าแค่วิกฤตโควิดคุณก็เซ็งแล้วอ่ะ เลี้ยงลูกวัยรุ่นคุณยิ่งเครียดกว่าผมบอกเลยเพราะยิ่งอยู่กับลูกคุณยิ่งเจอเรื่องเครียดๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบโอ้โหเขานอนดึกตื่นสาย นะบางคนทำใจไม่ได้กับเรื่องพวกนี้ยิ่งเครียด เล่นเกมเล่นมือถือตลอดเวลาบางคนทำใจไม่ได้ยิ่งเครียดอีกนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆครอบครัวด้วยนะครับผมวันนี้ถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ถามกันมานะครับ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมน่าจะไม่ได้มาไลฟ์ในเพจนี้นะเพราะว่าคืนนี้ ผมจะไปไลฟ์ในกลุ่ม วิชาความสุขสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราเครียดอย่างที่เรารู้อยู่ คุณรู้ไหมว่าเนื้อหาที่ผมไลฟ์ในวันนี้ จริงๆแล้วควรเป็นเนื้อหาที่ผมเอาไปสอนในกลุ่มวิชาความสุขสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ ผมไปแบ่งปันในกลุ่มนั้นนะครับกลุ่มแรกค่าสมัครเข้าแค่990 บาทอะคุณว่ามันถูกไหมเรียนตลอดชีวิตอะแล้วผมลงคลิปไม่ใช่ลงคลิปด้วยคือเข้าไปไลฟ์อย่างนี้เกือบทุกวันที่ผ่านมาทำมาแล้ว8วันติด นะครับผมเอาเทคนิคดีๆไลฟ์สั้นๆนะประมาณ10นาที15นาทีย่อยง่ายเนาะ990 บาทใครรู้สึกว่าช่วงนี้เครียดวิกฤตก็เครียดลูกก็ทำให้เครียดอีกนะครับอยากจะมีความสุข วิชาความสุขสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่พร้อมต้อนรับทุกคนอยู่ ทุกอย่างที่แบ่งปันในกลุ่มนั้นนะครับเป็นลิขสิทธิ์สำคัญและที่สำคัญ ทุกเนื้อหาที่แบ่งปันในกลุ่มนั้นนะครับผ่านการทดลองใช้จากพ่อแม่ไทยหลายพันคนมาเรียบร้อยแล้วด้วย ขอบพระคุณทุกคนนะครับใครสนใจคอร์สออนไลน์ ย้ำอีกครั้งนะช่วงนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะครับเรียนออนไลน์ราคาพิเศษมากโควิด990 บาทนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยอวยพรให้ทุกคนเคลื่อนไหวเยอะๆแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศอย่าลืมผมมีเทคนิคเพิ่มที่ตะกี้อธิบายไปเคลื่อนไหวเนี่ยต้องเคลื่อนไหวแบบไหนผมอธิบายไปแล้วนะเคลื่อนไหวแบบมีทิศทางหรือไร้ทิศทางนะครับเปลี่ยนบรรยากาศตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับเห็นไหมเพราะผมมานั่งทำงานเนี่ยแต่แดดมันจะออกนะครับ อ่ะโอเคขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้อวยพรให้ทุกคนนะครับ มีความสุขเคลื่อนไหวเยอะๆเปลี่ยนบรรยากาศแล้ว ชีวิตของคุณจะรู้สึกว่ามันไม่อึมครึมไปตามสถานการณ์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ